แอนตี้กลับใจจากคนที่ไม่ชอบ วันนี้หันกลับมาชื่นชม ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเนาะเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากคนที่ไม่ชอบวงสาวน้อยบ่มักอีหล่าน้อยเฮาบ่มักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่มักบอสโจ วันนี้หันกลับมาชื่นชม เหตุการณ์นี้จะเป็นแบบใดบุคคลนี้คือใคร ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของน้องตั้งแต่แรกๆจะจำได้ ถ้าเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาร้องอ๋อกันทุกคน อยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้นำกันนะครับผมเนาะไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมกันก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันครับ
มาแล้วครับพี่สัญชัยครับ สัญชัยตัวจริงเสียงจริง ผมอยากถามไม่ถามตรงๆถามจริงมาเมืองสาวน้อย มือนี้วันที่
วันที่ห้า
ห้า ตุลา
ห้าตุลา
หกเจ็ดอยู่นวนครถามตรงๆถามจริงหน้าเวทีสาวน้อย งานโปรดักชั่นภาพร่วมเป็นไงครับ
ร้อยให้หมื่นเต็มร้อยให้หมื่นขนลุกอีหลี
บอกบ่แม่นอยู่มาทำทางยองน้องอยู่นุ่งซื้อเด้
ขนลุกครับ บอครับบอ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 
เออ
ขนลุกอีหลี
เนี่ย
เฮ็ดคักเฮ็ดคักโพดเฮ็ดคักโพด
เอฟ ซี สาวน้อยครับ ตอนนี้นะครับพี่สัญชัยมาอยู่น้ำนุ่มโจมาให้กำลังใจสาวน้อยได้มาเห็นงานจริงครับย่องเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่โอ้
มาเบิงมาเบิงกระจอกครับ ระบบเสียงระบบไฟกะคุ้มล่ะครับปีนี้ยอมเฮ็ดคักยอมอีหลียอมเลย รูปแบบเวทีในฝันคือผมเคยว่าไว้เลยครับ
แล้วคือเห็นว่าอย่างก่อนเขาว่าจ้างสาวน้อยจ้างแพงยังก่อนนี่
เขาว่าสาวน้อยจ้างแพงผมบอกว่าบ่ได้แพงแต่เขาขายของได้ได้ราคาดี เกินคุ้มปีนี้ปีนี้สี่แสนมาต้องทอน
พูดนะ
พี่สัญชัยครับมาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง
สัญชัย เออ
ฮอด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
หลังเวทีเลยครับ
กำลังงงกำลังงงเออจริงน้องเอง
บ่แปลกเลยบ่แปลกเลยที่อีหลามาฮอดมือนั้น
อ่า
คือจังคุยกันได้สาย
อ่าหนึ่งคนลง อ่า
คือจังเขาเอากันได้สายเลย
อ่า
อีหลี
จ้าเดี๋ยวประกาศให้ ห้านแกนี่ผู้สองนี่ขึ้นไหมครับน้องครับ ลงห้าที่คู่แม่แม่นะแม่แม่เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งเนี่ยเป็นห้านไป
แปลกใจบ่แปลกใจ
ไปล่ะไป
แปลกใจ คันเขาเว้าคันเขาเว้ากันไหม
ฮะ
คันเขาเว้ากันไหมกันเรื่อง
อ่าอ่าอ่าแมนแมนแมน
โอ้ยอมยอมยอม
ขอเสียงคนอีสานนะครับพี่น้อง คนอีสานเลือดอีสานครับ บ่ทิ้งกัน ส่งมอบหน้าที่ให้กับศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละครับกำลังจะทานแล้วครับป่าเฮา
ครับเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะครับผมเนาะพี่น้องมีความรู้สึกกันว่าอย่างไรกันบ้าง สำหรับนะครับผมเนาะคนที่ไม่เคยรู้จักว่า พี่สัญชัยคือใครพี่น้องก่อนอื่นเลยนะครับผมเนาะ ทางช่องบ่าวอีสานก็ต้องขอโทษนะครับผมเนาะเพราะทำคลิปลงไปหลายคลิปเลยและก็ไลฟ์สดลงไปเพื่อตอบโต้ พี่สัญชัยในมื้อนั้นเพราะเรา มองมุมต่างเห็นมุมต่างกัน ตามที่บ่าวอีสานได้เกริ่นมาแล้วเนาะครับผมเนาะตั้งแต่ต้นคลิปใครที่ไม่รู้จักพี่สัญชัยพี่น้อง อ่าถ้าเป็น เอฟ ซี อีหลาน้อย ช่วงแรกๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะครับผมเนาะตั้งแต่อีหลาน้อยมาใหม่ๆบอกได้เลยว่า เอ่ยชื่อสัญชัยมาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาน้อยด่ากันระงมพี่น้องต้องบอกว่าแบบนั้นเนาะครับผมเนาะรวมถึงช่องบ่าวอีสานด้วยบ่าวอีสานก็เฮ็ดออกมาหลายคลิปพี่น้องเพื่อ ตอบโต้นะครับผมเนาะอ่าสำหรับบางโพสต์หรือบางคลิปของทางพี่ศักดิ์ชัยที่มีการโจมตีนะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นโจมตีวง โจมตีอีหลาน้อยโจมตีบอสโจเราก็ต้องตอบโต้บ้างณขนาดนั้นเกินมาถึงขนาดนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนก็พอที่จะรู้ต้นสายปลายเหตุเนาะครับผมเนาะของ อ่าบ่าวอีสานคือบอกว่าแอนตี้กลับใจนะครับผมเนาะคนที่บ่มักคนที่บ่ชื่นชอบหันกลับมาชื่นชมเป็นหยังบ่าวอีสานจั่งตั้งหัวข้อว่าจั่งซั้น จั่งนำเสนอคลิปแบบนี้นะครับผมเนาะ ส่วนรายละเอียด เราบ่ขอเจาะลึกกันแล้วกันพี่น้องเรื่องผ่านไปแล้ว เมื่อวันนี้คุณมาแบบเป็นมิตรคุณมาในอ่านามกัลยาณมิตรที่ดี เราพร้อมที่จะต้อนรับ แล้วผมก็เชื่อว่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเนาะของอีหลาน้อยเอง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเนาะ มีมิตรดีกว่าเป็นศัตรูพี่น้องอย่างน้อยๆมื้อนี้เพิ่นก็ยอมเปิดใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับทางบอสโจและที่สำคัญ เพิ่นยอมเปิดใจให้อีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เห็นภาพบรรยากาศเข้าไปให้กำลังใจอีหล่าน้อย ก่อนขึ้นเวทีหลังเวทีแล้วก็ดีใจเด้อพี่น้องสำหรับตัวบ่าวอีสาน บ่าวอีสานดีใจ ดีใจที่อย่างน้อย คนที่บ่มักอีหล่าในมื้อนั้น คนที่บ่ยอมเปิดใจให้อีหล่าในมื้อนั้นเนาะครับผมเนาะ กลับมาชื่นชมพี่น้อง กลับมาเปิดใจ กลับมายอมรับในความสามารถของน้อง ผมมักคำหนึ่งเนาะครับผมเนาะของพี่สัญชัยที่เว้าออกมา บ่แปลกใจเลยที่น้องมายืนจุดนี้ได้ ที่น้องมาถึงทุกมื้อนี้ได้ ฟังแล้วก็ดีใจแทนอีหล่าน้อยเราพี่น้อง ถือว่าอย่างน้อยๆก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนที่ยอมรับในความสามารถ ที่ยอมรับในตัวของอีหล่าน้อยเรา บ่าวอีสานบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผมเนาะ จากศัตรูมาเป็นมิตร ดีกว่าจากมิตรเป็นศัตรู ผมเชื่อว่าเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้อีหล่าน้อยอาจจะบ่รู้ว่าบุคคลนี้เป็นใคร แต่ถ้าน้องได้เบิ่งคลิป อ่า จากหลายๆช่องเนาะครับผมเนาะ น้องรู้แล้วว่า อ่า จากคนที่บ่เคยมักในตัวของน้อง จากคนที่บ่ยอมรับในตัวของน้องเนาะครับผมเนาะ วันนี้เปลี่ยนใจ อ่า มายอมรับในตัวของอีหล่าน้อยแล้ว ผมเชื่อเลยว่าอีหล่าน้อยเราก็ดีใจพี่น้อง เพราะบ่าวอีสานสัมผัสเนาะครับผมเนาะ และ และก็ได้ยินอีหล่าน้อยพูดอยู่บ่อยๆพี่น้องว่า หล้าดีใจเดะที่เห็นกลุ่มคนที่บางครั้งอาจจะเคยเนาะครับผมเนาะ ไม่ยอมรับในตัวของน้อง และหันกลับมายอมรับในตัวอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยเราจะดีใจมากพี่น้อง อย่างเช่นเนาะครับผมเนาะ ในกรณีของ อ่า พี่ๆ แอล จี บี ที เนาะครับผมเนาะ หรือว่า อ่า พี่ๆสาวประเภทสองหน้าเวทีล่ะพี่น้อง อ่า ที่อาจจะเคยไม่ชอบน้อง แต่ถ้าเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเห็นพี่ๆกลุ่มนี้หน้าเวที มาให้กำลังใจ มากรี๊ดหน้าเวทีตอนอีหล่าขึ้นร้อง มาเต้นหน้าเวทีตอนอีหล่าขึ้นร้องเพลง อีหล่าน้อยเราจะดีใจมากพี่น้อง เพราะอีหล่าน้อยเราจะเว้าอยู่เสมอพี่น้องว่า อยากเฮ็ดให้กลุ่มพี่ๆกลุ่มนี้ยอมรับในตัวหล้าให้ได้ นี่คือความคิดของอีหล่าน้อยเราพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานนำได้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆเนาะครับผมเนาะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เนาะครับผมเนาะ เปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตรดีกว่าเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู อันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม